ไหนคุยเรื่องอะไร ไหนเล่าให้แม่ฟังสิคุยเรื่องอะไร เรื่องอะไรคะ หืม เรื่องมันน่าตื่นเต้นมากเลยใช่ไหม มันน่าตื่นเต้นสุดๆไปเลยเหรอคะพี่ หืม เรื่องมันน่าสนุกจังเลย ทำไมมันน่าสนุกอย่างนี้เนี่ย เหรอคะ เหรอโอ้ยสนุกมากเลย เหรอเหรอคะพี่อืม พี่ พี่ไปเจอเรื่องน่าสนุกแล้วมาเล่าให้แม่ฟังเหรอ ครับผม มันอยากจะมีเสียงแล้วเหรอคะพี่หืม คนอะไรนะมันอยากจะเปล่งเสียงพูดซะเหลือเกิน คุณแม่คะเมื่อไหร่ผมจะมีเสียงสักที ใช่ไหมอ๋อครับใกล้แล้วใกล้แล้วอีกไม่นานนะถ้าถ้าพี่เปล่งเสียงได้อะมันจะสนุกมากเลย แล้วพี่จะสงสัยทุกอย่างเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวแม่เล่าให้ฟังเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มีเสียงแล้วแม่จะเล่าให้ฟังทุกอย่างเลยครับแต่ตอนนี้อดทนไปก่อนนะครับเสียงมันยังไม่มา ครับเดี๋ยวค่ะอดทนไปก่อนเสียงมันมาแน่ๆเลย เสียงมันจะมาแน่ๆครับแล้วพี่เตรียมตัวไว้เลยครับพี่สงสัยเรื่องอะไรอ่ะเตรียมตัวไว้เลยเตรียมตัวไว้เลยเดี๋ยวแม่เล่าให้ฟัง ตอนนี้มันยังไม่มาครับพี่ครับพี่ โอ้เสียงมันยังไม่มาสักทีเลยเหรอคุณแม่ ครับ ทุกครับ ทุกครับโอ้ยเก่งจังเลยไหนทุกครับให้แม่ดูหน่อยสิ ทุกครับ ให้ทุกครับหน่อยสิ ทุกครับไหนทุกครับทำยังไง ทุกครับ ทุกครับ
ปู่กับย่าอาเทอาไทยว่างแล้วโทรหาผมหน่อยครับ ผมตื่นแล้วครับ ผมดิ้นเดียวๆอยู่ครับ
สองนาทีแน่ๆ
เอาเอา
อมหูคุณแม่ แม่รีบให้อยู่ครับ มันหักอิ่งติ่งอยู่เด้นี่
ใส่เบิ่งซะก่อน
แขนนะ
เออ นักกล้ามนี่
โอ้ย
บ่หัดดอกบ่ดีอันน่ะเอ้า
เอาเอา
ปีนให้เออนั่นล่ะเป็นใจ
ดึงลง
ไหนสิหล่อไหม
โอ้ย
หล่อมากครับ <laughs> เออไปกินนมครับไปกินนมครับนี่ครับ
ไม่ต้องเป็นมือแม่ก็ได้ เป็นมือใครก็นอนได้ ถ้าเป็นมือใครก็นอนได้เหรอ ถ้าพี่ง่วงแล้วพี่ก็จะบ่นเลยเหรอ ถ้าผมง่วงอ่ะ ถ้าเป็นมือใครเอานอนก็ได้นะ ถ้าเป็นมือใครเอานอนก็ได้นะ ไม่ต้องเป็นมือแม่ก็ได้ ถ้าไม่ต้องเป็นมือแม่ก็ได้ ไม่ต้องเป็นมือแม่ก็ได้ ใช่ไหม ใครเอานอนก็ได้
ตาหวานแล้วนะครับ
เป็นใครก็ได้ ไม่ใช่แม่ก็นอนได้ ไม่ใช่แม่ก็นอนได้ ครับผม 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 แล้วมันจะนอนกี่โมง แล้วมันจะนอนกี่โมง
ถ่ายก็ถ่ายดีๆหน่อย
แซ่บบ่ ดูดนิ้วน่ะแซ่บอยู่บ่
เมื่อวานมันหัวเราะเรื่องอะไรนะ ฮะเมื่อวานน่ะจำได้ไหม พี่หัวเรา เรื่องอะไรนะ
ไหนก็หัวเราะสิไหนไหนแม่ดูสิ
ลืมนะ อืมดิ
จัว อัจจัว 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 มันทำไมสั้นจังล่ะ อัจจัว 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 ทำไมมันสั้นจังล่ะครับทำไมมันแห่แห่นิดเดียวเอง ทำไมมันสั้นจังเลย